จอฟ้าหรือ Blue Screen of Death เนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไร มีวิธีการแก้ไขยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ คอมคราฟทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาจอฟ้าหรือว่า Blue Screen of Death กันนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวปัญหาจอฟ้านี้เนี่ยบอกเลยว่าแอดมินบอลเนี่ยได้รับ inbox สอบถามมาเยอะมากๆนะครับผมพอๆกับการลง driver การ์ดจอเลยนะครับผม แน่นอนว่าโดยปกติแล้วนะผมใครที่ใช้งาน Windows อยู่เนี่ยย่อมเจอปัญหาจอฟ้ากันแน่นอน เวลาทำงาน Photoshop ตัดแต่งรูปภาพอะไรต่างๆ ยังไม่ทันจะกด save เลยอยู่ดีเด้งขึ้นมาจอฟ้าซะงั้นนะครับผม ซึ่งสาเหตุของการที่เกิดจอฟ้านะครับ หลักๆ แล้วเนี่ยเกิดจากการทำงานที่ผิดพลาดของตัว Windows เองนะครับผม โดยวิธีการแก้ไขที่ถูกต้องตามที่ Microsoft เขาแนะนำนะครับผมก็คือต้องเอามือถือเนี่ยไปสแกน คิว อาร์ Code นะครับผมของตัวจอฟ้าให้มันเด้งขึ้นมานะแล้วก็อ่านดูว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไร มีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับ ซึ่งตัว Microsoft เนี่ยเขาจะมีบอกไว้หมดเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับทำให้หลายๆ คนอาจจะไม่เข้าใจนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเอ็นบอลจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาจอฟ้าจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับผม โดยปัญหาหลักๆนะผมจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับผม อันแรกก็คือปัญหาเกิดจากตัวซอฟต์แวร์นะครับผม แล้วก็แบบที่ สอง ก็คือเกิดจากตัวฮาร์ดแวร์นั่นเองนะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูตัวปัญหาที่เกิดจากซอฟต์แวร์กันก่อนนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยแอดบอลใช้ Photoshop ไปนะครับผมกำลังทำรูปอยู่ดีๆเครื่องเด้งจอฟ้าขึ้นมาเลยเนี่ย อ้าวซวยเลยนะครับผมไฟล์อะไรงานแล้วยังไม่ save นะครับ วิธีแก้ไขปัญหาก็คือ restart เครื่องนะครับผม แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าเรายังใช้งานไปเรื่อยแล้วไม่มีจอฟ้าอะไรต่อเนี่ยก็จบไป ก็ถือว่ามันเป็น bug error นะครับผม restart ไปก็หายนะ แต่ถ้าเรายังใช้ Photoshop ไปแล้วยังเจอจอฟ้าอีกนะครับผม แนะนำเลยก็คือต้องลบติดตั้งโปรแกรมใหม่นะครับผม กด uninstall ดาวน์โหลดติดตั้งใหม่แบบหมดจดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราโชคดีนะผมปัญหานี้ก็จะจบไปนะผมสามารถใช้งานต่อได้ทันทีนะ แต่ถ้าใช้ใช้ไปอยู่ยังไม่หายนะครับ ก็ต้องไปอีกวิธีก็คือการลง Windows ใหม่นั่นเองนะครับผม เพราะว่าปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดจากตัวโปรแกรมหรือว่าตัว Photoshop แล้วนะผม แต่เกิดจากตัว Windows ระบบปฏิบัติการเองนะครับผม ซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของไวรัส malware หรือว่าเราไปแบบไปลบไฟล์สำคัญไปแก้ไข registry อะไรพวกนี้นะผมทำให้ตัว Windows เนี่ยมันเกิด Error ขึ้นได้นะครับ วิธีแก้ก็คือนั่นแหละลง Windows ใหม่นะผม แต่ก่อนที่จะลง Windows ใหม่นะครับ ก็อย่าลืม backup ข้อมูลอะไรสำคัญไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องล้างลงใหม่หมดเลยนะครับผม ซึ่งวิธีการลง Windows ใหม่เนี่ยบอกเลยว่าแทบจะแก้ไขได้เกือบๆสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ถ้าลง Windows ใหม่ไปแล้วยังไม่หายนะครับผมสันนิษฐานได้เลยว่าปัญหาเนี่ยเกิดจากฮาร์ดแวร์แน่นอนนะครับผมแล้วก็ร้อยทั้งร้อยเลยนะครับ ถ้าปัญหาจอฟ้าเกิดจากฮาร์ดแวร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมจะเกิดจากแรมที่สกปรกนะครับผมหรือมีฝุ่นเฟินหรือว่าคราบออกไซด์เนี่ยติดไปอยู่ที่แรมนะครับผมจากการที่เราใช้งานเป็นเวลานานไม่เคยทำความสะอาดอะไรเลยนะครับผมซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องปกตินะครับผมไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดนะครับวิธีการแก้ไขเลยง่ายๆมากๆนะครับผมหลายคนน่าจะรู้กันดีนะครับก็คือถอดแรมออกมาจากเครื่องนะครับใช้ยางลบเนี่ยถูไปตรงแถบสีทองนะครับผมของแรมนะเพื่อกำจัดคราบออกไซด์หรือว่าคราบสกปรกไปนะครับหรือว่าจะใช้สเปรย์ขจัดคราบแบบนี้ฉีดไปก็ได้เช่นกันนะครับผมแล้วค่อยใส่กลับเข้าไปใหม่นะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะผมที่แบบลง Windows ใหม่ไปก็แล้วทำความสะอาดแรมก็แล้วยังไม่หายนะครับผมอันนี้เอ็นบอลบอกเลยว่าปัญหาเนี่ยน่าจะเกิดจากตัวแรมเองนะครับผมที่เสียนะครับวิธีการแก้ไขก็คือเอาแรมตัวนั้นเนี่ยไปเคลมกับร้านนะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวแรมนะครับผมเขาจะมีประกัน Lifetime นะครับผมก็คือสามารถเคลมได้ตลอดชีวิตเลยนะครับแต่ถ้าหากแรมเก่าแล้วนะผมร้านไม่มีตัวใหม่เปลี่ยนให้เนี่ยส่วนใหญ่นะผมเขาจะคืนเงินให้แทนนะผมราวๆสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาจอฟ้าหรือว่าตัว Blue Screen of Death นะครับถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองเนี่ยไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคามด้วยนะครับ